สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่อง บทรัก บทลงทัณฑ์ เป็นงานเขียนของต้นอ้อ ก่อนที่จะไปรับฟังนิยายกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียง แล้วคุณจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆค่ะ เชิญติดตามรับฟัง นิยายเสียงเรื่อง บทรัก บทลงทัณฑ์ ตอนที่เก้าตกลงเป็นแฟน ผ่านไปอีกหนึ่งเดือน ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวสุดๆ ภาสกรได้ซื้อห้องข้างๆผิง และย้ายมาอยู่ที่คอนโดแห่งนี้เหมือนกับโยสิตา ภาสกรคอยดูแลและห่วงใยหญิงสาว เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเธอ ยิ่งเขาทำดีกับเธอมากเท่าไหร่ โยสิตาก็ยิ่งรู้สึกดี เสร็จหรือยังครับ เสียงทุ้มเอ่ย ขณะที่เขาเดินเข้ามาในห้อง เขาวางข้าวต้มลงบนโต๊ะไม้อย่างเบามือ เสร็จแล้วค่ะ งั้นมากินข้าวต้มกัน วันนี้ผมให้ลูกน้องไปซื้อข้าวต้มปลามาให้ อาหารเช้าสำคัญที่สุดนะ กินเยอะๆ วันนี้เราต้องใช้สมองกันอีกเยอะเลย แล้วในถุงนี่ก็เป็นพวกของบำรุง ผิงยังต้องกินมันอยู่นะ ขอบคุณมากค่ะคุณกรณ์ คุณกรณ์เป็นผู้ชายที่ใจดีที่สุดที่ผิงเคยเจอมาเลยค่ะ เป็นคนใจดี น่ารัก อ่อนหวาน อ่อนโยน เป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลยนะคะ ผมก็ใจดีกับผู้หญิงทุกคนแหละ แต่ดูเหมือนว่าผมจะใจดีกับผิงเป็นพิเศษ แล้วทำไมต้องผิงเป็นพิเศษด้วยล่ะคะ เพราะผิงคือคนพิเศษไงล่ะ ภาสกรยิ้ม พลางตักข้าวเข้าปาก รอยยิ้มที่แสนอบอุ่นนั้น เหมือนสายฝน เทกระหน่ำลงบนหัวใจที่แห้งแล้งของโยสิตา ให้กลับมาชุ่มชื้นอีกครั้ง หลังจากที่ผ่านเรื่องราวเลวร้ายที่สุดมา ขอบคุณนะคะ วันนี้ต้องรีบเข้าบริษัท เพราะมีประชุมผู้ถือหุ้นที่บริษัท วันนี้ผิงต้องเตรียมเอกสารให้ผมด้วยนะ ค่ะ โยสิตายิ้มให้กับเขา ก่อนที่ทั้งสองคนจะนั่งรับประทานอาหารเช้ากัน พอทานเสร็จแล้ว ทั้งสองก็เดินเคียงคู่กันมาที่ลิฟต์ ภาสกรกดลิฟต์แล้วเข้าไปยืนข้างใน พร้อมกับเธอ โยสิตา คะ ผิงเคยคิดอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนไหม อยากมีแฟน อยากเดินจับมือกับคนที่ผิงรัก และคนที่รักผิงไปตลอดชีวิตไหม ภาสกรเอ่ยถาม ขณะใช้มือรั้งร่างบางของหญิงสาวเข้ามาแนบชิด แล้วกอดเธอเอาไว้หลวมๆ คุณกรถามทำไมคะ เธอเอียงคอเอ่ยถาม เธอไม่ได้สะบัดอ้อมแขนของชายหนุ่มออก แต่กลับยอมให้เขากอดแต่โดยดี เธอชอบอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของภาสกร ผมแค่อยากรู้ เออ คือ ผิง ถ้าคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นผมได้ไหมที่ยืนเคียงข้างคุณ ภาสกรพูดชิดใบหูหอมกรุ่นทำเอาหญิงสาวในอ้อมกอดถึงกับเขินอายหน้าแดงถึงแม้ว่าเขาจะรู้จักกันได้เพียงไม่นานแต่ภาสกรก็อยากจะเรียนรู้กับเธอแต่ผิงโยสิตาสับสนตัวเองอยู่ไม่น้อยไม่ใช่ว่าเธอไม่รู้สึกดีกับภาสกรเขาคือผู้ชายที่แสนดีช่วยเหลือเธอทุกอย่างเขาคือผู้ที่มีพระคุณและเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดไม่ต้องคิดมากหรอกนะเรื่องร้ายๆที่มันเคยเกิดขึ้นผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปผมไม่เคยรังเกียจคุณเลยชายหนุ่มเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจังหนักแน่นดวงตาคมกล้าจ้องมองใบหน้าสวยหวานของโยสิตาอย่างอ่อนโยนก่อนที่จะโน้มใบหน้าลงมาแล้วประกบริมฝีปากลงบนริมฝีปากบางของโยสิตาอย่างแผ่วเบาจุมพิษแสนหวานทำเอาหญิงสาวเคลิบเคลิ้มร่างบางอ่อนปวกเปียกเหมือนคนหมดแรงภาสกรประคองใบหน้าของเธอเอาไว้พร้อมกับสอดลิ้นเพื่อควานหารสหวานหญิงสาวอ้าปากยอมให้เขาสอดลิ้นเข้ามาโดยดีปลายลิ้นที่เกี่ยวกระวัดรัดเกี่ยวลิ้นที่อ่อนนุ่มของโยสิตาจนหญิงสาวเผลอคางในลำคอออกมาเบาๆเธอใช้แขนเรียวกลมกลึงโอบรอบคอแกร่งของภาสกรอย่างเผลอไพลรสจูบสลับหนักเบาร่างกายรู้สึกเบาวิวราวกับลอยเคว้งด้วยความสุขสันต์เสียงลิฟต์เปิดออกทำให้คนทั้งสองผละออกจากกันอย่างรวดเร็วภาสกรมองผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในลิฟต์ก่อนจะหันไปมองหน้าโยสิตาหญิงสาวได้แต่ก้มหน้างุดด้วยความเขินอายมือไม้สั่นจนต้องเอามือประสานกันเอาไว้โยสิตาได้แต่กรนด่าตัวเองในใจเธอเป็นบ้าอะไรถึงได้เผลอตัวเผลอใจไปกับเขาทำราวกับเป็นผู้หญิงไม่มียางอายภาสกรขยับเข้ามายืนใกล้ๆเธอพร้อมกับใช้มือแกร่งจับที่มือบางของเธอและบีบเบาๆไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องเขินไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวเธอก็ชินเรารีบไปกันเถอะ ค่ะด้านราชันเขามองคนทั้งสองเดินเคียงคู่กันจับมือออกมาจากคอนโดแล้วไปขึ้นรถที่จอดอยู่โยสิตาอยู่ในชุดทำงานเสื้อสีเรียบไม่ฉูดฉาดกระโปรงสูงเหนือเข่านิดหน่อยสีเรียบเหมือนกับเสื้อใส่รองเท้าคัตชูหุ้มส้นถึงแม้จะเป็นชุดดูเรียบเรียบแต่โยสิตาใส่แล้วกลับดูน่ามองเธอดูยิ้มแย้มสดใสมีความสุขทำไมมันถึงขัดกับความรู้สึกของเขาตอนนี้ทำไมราชันถึงได้เป็นทุกข์เขาพยายามอยู่ห่างจากเธอแต่ก็อดไม่ได้ที่เขาต้องแอบมาดูเธอทุกวันนายอยากขึ้นไปข้างบนไหมครับยังไงห้องนั้นนายกับคุณริตาก็เคยอยู่ร่วมกันมาก่อนเทวาเอ่ยถามในขณะที่ผู้เป็นนายไม่ได้สนใจฟังคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อยราชันกลับจ้องมองรถสปอร์ตของภาสกรที่ขับแล่นผ่านรถของเขาไป ไม่หรอก ฉันจะกลับแล้วล่ะ นายอยากพูดอะไรกับเธอหรือเปล่า หรือว่านายคิดถึงเธอ ถึงได้มาดูเธอทุกวัน ไม่มีอะไรหรอก ความรู้สึกฉันตอนนี้ ฉันเองก็ไม่รู้เลยว่า ฉันเป็นอะไร ทำไม ฉันถึงอยากมาที่นี่ทุกวัน ยิ่งได้เห็นไอ้กรกับเธอ สนิทสนมกัน ฉันยิ่งรู้สึกเจ็บปวด ทำไมถึงได้รู้สึกแบบนี้ ราชันเอ่ยออกมาด้วยความอัดอั้น นายครับ สภาพของนายตอนนี้แย่มากเลยนะครับ ผมว่านายควรจะดูแลตัวเองด้วยนะครับ เทวาเอ่ยด้วยความห่วงใย ไม่ต้องพูดมาก ฉันจะกลับบ้าน ครับนาย เทวาตอบรับ ก่อนจะขับรถออกไป วันต่อมาคุณดวงแขกับคุณวีกิจ มองบุตรชายที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง อย่างหมดอาลัยตายอยาก อย่างหนักใจ สภาพห้องของราชันไม่ต่างจากห้องเก็บของที่เก็บแต่ขวดน้ำเมา มีขวดมากมายเกลื่อนอยู่เต็มพื้นห้อง นับวันราชันยิ่งทำตัวแย่ ราชัน อืม เขาครางในลำคอ ก่อนจะเปิดเปลือกตามองหน้าผู้เป็นมารดา ส่วนบิดาของเขายืนอยู่ใกล้ๆ วีกิจดูจะหนักใจไม่น้อยที่ได้เห็นสภาพของลูกชาย ราชันเป็นแบบนี้มาตลอดหนึ่งเดือน หลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่บ้าน เขาก็เอาแต่สัมมาเลเทเมา งานการไม่สนใจที่จะดูแล งานทุกอย่างกลับเป็นลูกน้องที่คอยบริหารงานแทน เพราะผู้เป็นเจ้านายเอาแต่เมาไม้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ส่วนงานบริษัทอีกที่วีกิจพ่อของเขาเป็นผู้ดูแล ชันพ่อว่าลูกควรจะเลิกทำตัวแบบนี้ได้สักที โตแล้วนะ ควรจะแยกแยะได้แล้ว ไม่ควรจะทำตัวแบบนี้ พ่อไม่ต้องมายุ่งกับผม เพราะเป็นคนแบบนี้ไงล่ะ นิสัยไม่ฟังใครแบบนี้ ถึงไม่มีใครอยากยุ่งกับลูก เมียตายก็ไม่จำเป็นต้องเป็นถึงขนาดนี้เลย ราชัน ผมมันคนเลว มีเมีย เมียก็มีชู้ ผมมันควาย ผมมันคนโง่ ที่แก้แค้น คนบริสุทธิ์ที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ราชันพูดเสียงสั่น ตั้งแต่เขารู้ความจริงทุกอย่าง เขาก็ไม่อยากจะทำอะไรเลย เอาแต่กินเหล้าเมามาอย่างเดียว ทุกๆเช้าเขาจะแอบไปดูโยสิตากับภาสกร แล้วกลับบ้านมา ดื่มจนเมาไม้ เขาอยากจะเข้าไปพูดคุยกับเธอ แต่เขาก็ไม่มีความกล้าพอ เพราะเธอเกลียดแค้นชิงชังเขา เรื่องนั้นแม่เล่าให้พ่อฟังแล้วนะ แต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะราชัน ลูกกลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้หรอก ลุกขึ้นมาแล้วมาทำวันนี้ให้มันดีขึ้น ดีกว่านะ พ่อขอร้อง ยิ่งลูกเป็นแบบนี้ พ่อกับแม่ยิ่งเสียใจ กลับไปบริหารงาน ตอนนี้บริษัทของลูกเทวาได้เข้าร่วมเจรจาลงทุนกับภาสกรแล้ว ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี สงสารลูกน้องมันบ้างเถอะนะ มันทำทุกอย่างเพื่อช่วยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแทนนายของมัน เลิกเป็นแบบนี้เถอะนะ ต่อให้ลูกดื่มจนตาย มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก แม่ขอร้องอีกคนนะ ราชัน เห็นลูกเป็นแบบนี้ พ่อกับแม่เป็นทุกข์รู้ไหม คำพูดของพ่อและแม่ทำให้ราชันได้สติที่เขาเป็นอยู่แบบนี้ มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยจริงๆ ผมขอโทษ ผมขอโทษครับแม่ ผมขอโทษครับพ่อ ราชันเอ่ยออกมาด้วยความรู้สึกผิด ก่อนจะลุกขึ้นแล้วกอดผู้เป็นมารดา กลับไปทำงานนะ ถ้ารู้สึกผิดกับเธอ ลูกก็ทำดีกับเธอให้มากๆ ถึงว่าเธอจะไม่หายโกรธ แต่อย่างน้อย ลูกก็พยายามเต็มที่แล้ว ครับแม่ ผมขอโทษที่ทำให้แม่เสียใจ ผมขอโทษครับพ่อที่ทำให้พ่อเสียใจ ทำตัวใหม่ซะนะลูก แม่ขอให้ลูกเจริญเจริญ และมีสติ ครับ พรุ่งนี้ผมจะไปทำงาน ผมจะทำตัวใหม่ ขอบคุณพ่อกับแม่ที่เตือนสติผม ชายหนุ่มเอ่ยขอบคุณ เขาควรที่จะเดินต่อไป และเขาจะพยายามทำดีกับเธอให้มากที่สุด แม้ว่าเธอจะเกลียดเขาก็ตาม ภาสกรนั่งจดจ่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่โต๊ะทำงาน วันนี้มีงานให้เขาเคลียร์มากมาย ถึงแม้ว่าโยสิตาจะรวมยอดให้ชายหนุ่มในแฟ้มแล้วก็ตาม งานอื่นก็ยังมีให้เคลียร์อยู่ตลอด มันทำให้เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยไม่น้อยเลย เสียงเปิดประตูเข้ามา เป็นร่างบางของโยสิตาที่เดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสาร เธอวางมันลงบนโต๊ะทำงานของภาสกรอย่างเบามือ คุณกรณ์คะ จะทานอะไรไหม ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะคะ โยสิตายกข้อมือเล็กขึ้นมา มองดูนาฬิกา ผมขอเคลียร์งานอีกหน่อยนะ ชายหนุ่มพูดยิ้มยิ้ม ไม่ได้ค่ะ คุณต้องทานข้าว เดี๋ยวผิงจะโทรสั่งอาหารให้ กินอะไรดีคะ อะไรก็ได้ แล้วแต่ผิงเลย ค่ะ โยสิตารับคำ ก่อนที่จะกดย้ำหน้าจอโทรศัพท์ แล้วโทรออกเพื่อสั่งอาหาร ผ่านไปไม่นานนัก อาหารก็ถูกนำมาส่ง ภาสกรกับโยสิตานั่งทานอาหารกันอย่างเงียบๆ ผิง ผมมีเรื่องจะถามคุณ เรื่องอะไรคะ โยสิตาเอียงคอเอ่ยถาม พร้อมกับตักอาหารเข้าปาก ผมชอบคุณ คุณชอบผมไหม ภาสกรเปิดประเด็น ทำเอาโยสิตาถึงกับสำลัก ภาสกรรีบดึงทิชชู่มาให้กับหญิงสาวทันที ก่อนจะรีบยื่นแก้วน้ำให้กับเธอ กินน้ำก่อนนะ ผม ผมขอโทษ ผมลืมไปว่าผมไม่ควรจะถามคุณแบบนี้ ในเวลาที่กำลังทานข้าว ภาสกรเอ่ยขอโทษ ในใจก็นึกตำหนิตัวเองอยู่ไม่น้อย ที่ถามเธอออกไปแบบนั้น ไม่เป็นไรค่ะ เธอรับทิชชู่แล้วมาเช็ดปากตัวเอง ในใจนึกค้อนชายหนุ่มตรงหน้าที่ถามคำถาม ทำเอาเธอสำลักจนหน้าแดงหน้าดำ ผมขอโทษ ผมขอโทษนะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณกรณ์ทานข้าวเถอะค่ะ ครับ ภาสกรนั่งลงตรงข้ามกับหญิงสาว แต่ยังคงจ้องใบหน้างามของโยสิตา เธอหลบสายตาของเขาด้วยความขวยเขิน ใบหน้าร้อนพาวเมื่อถูกสายตาคมจ้องมอง มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมคุณกรณ์ถึงจ้องผิงขนาดนั้น หญิงสาวเอ่ยถาม ผมยังรอคำตอบจากคุณอยู่นะ ว่าคุณชอบผมไหม เออ คือ คือ คือว่า ผมรอคำตอบ คุณชอบผมไหม เอาความจริง แบบเปิดใจคุยกันเลยนะ ผิงก็ชอบคุณกรณ์ค่ะ หญิงสาวฉีกยิ้มให้กับภาสกร ทั้งสองยิ้มให้กัน บางครั้งก็หลบสายตากันด้วยความเขินอาย โยสิตารู้สึกมีความสุขมากๆ ที่ได้อยู่ใกล้เขา ภาสกรเป็นผู้ชายในฝัน เป็นผู้ชายในแบบที่ผู้หญิงหลายๆคนหมายปอง ตลอดเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ภาสกรทำให้เธอยิ้มและมีความสุขตลอดเวลา เสียงเปิดประตูห้องผู้มาเยือนใหม่อีกสองคน เดินเข้ามาในห้อง เป็นราชันกับเทวาที่เดินเข้ามา ภาสกรขมวดคิ้วเป็นปม มองหน้าเพื่อนรักด้วยความสงสัย ราชันไม่เคยสนใจงานการ ไม่สนใจที่จะโทรหรือมาหาเขา มันยิ่งทำให้เขาแปลกใจ เพราะนานมากแล้วที่ราชันไม่มาหรือติดต่อเขาเลย จะเข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อน ชายหนุ่มเอ่ยทัก เมื่อก่อนจะเข้ามาก็ไม่เห็นต้องเคาะ ราชันตอบกลับเสียงเรียบ ก่อนจะเดินไปนั่งที่โซฟา ส่วนเทวาเดินออกไปรออยู่ข้างนอก ราชันจ้องมองใบหน้าสวยหวานของโยสิตาที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของภาสกร แต่หญิงสาวกลับไม่แม้จะปลายตามองเขาเลย แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ฉันยังคงเหมือนเดิม มีแต่แกที่เปลี่ยนไป ไอ้กร เลิกพูดเถอะ แล้วมาที่นี่วันนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า แกไม่รู้หรอ ว่าวันนี้มีคุยเรื่องงานที่ร่วมลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน เทวามีคุยเรื่องงานที่ร่วมลงทุนกับบริษัทของแก ฉันรู้ แต่ปกติเทวาจะมาคุยงานคนเดียวตลอด แต่ฉันคือเจ้าของบริษัท แกอย่าลืมสิ งั้นก็รอตอนบ่าย ตอนนี้ฉันขอกินข้าวกับแฟนของฉันก่อน แฟน หมายความว่ายังไง ราชันถาม เธอเป็นแฟนของฉัน ตอนนี้ฉันกำลังกินข้าวกับแฟนของฉันอยู่ ก็กินไปสิ ฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ ราชันเอ่ยตอบ ก่อนจะเอนกายพิงพนักโซฟา เขาทอดสายตามองโยสิตาอย่างใจเย็น ถึงแม้ว่าหัวใจของเขามันจะรู้สึกเจ็บกับคำว่าแฟนของคนทั้งสองคนอยู่ไม่น้อยก็ตาม โยสิตารู้ว่าราชันจ้องมองเธออยู่ แต่เธอไม่สนใจสายตาที่เขาจ้องมองมายังเธอแม้แต่น้อย เพราะคนอย่างราชันไม่ได้มีค่าพอที่จะต้องให้ความสนใจ ปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ โยสิตายิ้มหวาน พร้อมกับตักปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทย ใส่จานให้กับภาสกร ของโปรดคุณกรเลยนะคะ ผิงน่ารักจัง ภาสกรดึงแก้มของหญิงสาวเบาๆ ราชันมองภาพนั้นอย่างขัดใจ ก่อนจะเม้มปากตัวเองเบาๆ เขาอยากได้เธอมาอยู่กับเขา แต่ไม่ใช่ในฐานะนักโทษ เขาอยากอยู่ใกล้เธอ ทำดีกับเธอ เหมือนที่ภาสกรกำลังทำอยู่ ไม่น่ารักเท่าคุณกรหรอกค่ะ คุณกรใจดี เป็นสุภาพบุรุษ ดูแลผิงเป็นอย่างดี ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูแลผิงอย่างดีมาตลอด คุณคือผู้ชายที่แสนดีที่สุดในชีวิตของผิง ขอบคุณ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ด้วยความเต็มใจครับ กินข้าวต่อกันดีกว่า ค่ะ ราชันมองคนทั้งสองด้วยความรู้สึกขัดหูขัดตา แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเธอเลย เพราะเขากับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกต่อไปแล้ว อย่าลืมนะผิง เราเป็นแฟนกันแล้ว ผิงบอกคุณกรณ์ตอนไหนคะ ว่าผิงเป็นแฟนคุณกรณ์ ก็ตอนที่คุณบอกว่าคุณชอบผม ผมเองก็ชอบคุณ สรุปว่าตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้วนะ เอาแบบนั้นเลยเหรอคะ โยสิตาหัวเราะเบาๆ ทั้งสองหัวเราะคิกคักกันอย่างชอบใจ เกรงใจฉันบ้าง แกไม่ได้อยู่กันแค่สองคนนะ ไอ้กรณ์ ราชันเอ่ยขึ้น เมื่อเขาทนมองดูคนทั้งสอง พูดจาหยอกล้อกันไม่ไหว ไม่มีใครอยากให้นายอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่ง อย่ามาพูดมาก โยสิตาเชิดหน้าใส่ เธอไม่จำเป็นต้องกลัวผู้ชายเลวๆอย่างราชัน เพราะในใจของเธอมันมีแต่ความเกลียดชัง ฉันไม่ได้อยากจะยุ่งหรอก แต่รู้สึกยังไงไม่รู้ นั่นมันเรื่องของนาย เพราะฉันไม่เคยอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับนาย เราจะพูดกันดีๆบ้างไม่ได้เชียวเหรอ โยสิตา ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ในสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปกับเธอ ฉันรู้ว่ามันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว แต่ขอให้ฉันได้ชดเชย ชดใช้ ในสิ่งที่ฉันได้ทำเลวกับเธอไว้บ้าง ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ เธอต้องการอะไร ฉันยอมทำทุกอย่าง หรือว่าเธออยากได้อะไร ฉันจะหามาชดเชยให้กับเธอทุกอย่าง ไม่จำเป็น ฉันไม่ต้องการ แต่ฉันเต็มใจนะ เก็บความเต็มใจของนายไว้เถอะ ฉันไม่ต้องการ โยสิตา เอ่ยเสียงก้าว ก่อนที่จะลุกขึ้น แล้วเดินออกจากห้องไป ภาสกรใช้ลิ้นดันกับพุงแก้มของตัวเอง มองหน้าราชันอย่างไม่พอใจ จะคุยเรื่องงานกันเลยไหม รีบคุย จะได้รีบไปเสียที แกไล่ฉันอีกคนเลยเหรอ ไอ้กร รีบพูดมาเถอะ งั้นเริ่มเลยแล้วกัน ทางบริษัทของฉันอยากจะเพิ่มสินค้าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นพวกไวน์ที่ส่งนอก หรือสินค้าที่เราร่วมทำกัน อยากให้ส่งเพิ่มไปอีก อืม ก็ดีเหมือนกัน แล้วสินค้าของเราต้องใช้นายแบบนางแบบมาเป็นพรีเซนเตอร์ โดยเฉพาะของที่จะส่งออกไปที่จีน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสินค้าทั่วไปก็ตาม เอาไว้ฉันจะขอคิดอีกที ส่วนเรื่องไวน์ล็อตใหม่ที่จะส่งนอกที่ฉันเพิ่งลงทุนกับนาย นายก็ดูแลไป ส่วนพวกอะไหล่รถยนต์ที่แกร่วมลงทุนกับฉัน ฉันจะดูแลเอง ภาสกรรีบพูดจบ เขาไม่อยากให้ราชันมาวุ่นวายอะไรด้วย เพราะตอนนี้เขากำลังปลูกต้นรักอยู่กับโยสิตา ที่เขาไม่อยากให้ราชันมายุ่งเกี่ยว เพราะชายหนุ่มรู้ดีว่า ราชันรู้สึกอย่างไรกับโยสิตาในตอนนี้ ราชันมีความรู้สึกต่อโยสิตามากกว่าคนที่เคยโกรธแค้นเคืองกัน เขาดูออกว่าราชันคิดอะไรอยู่ ถึงแม้ในใจของเขาจะรู้ว่าหญิงสาวไม่ได้สนใจราชันเลยก็ตาม แต่เขาก็อดหวั่นไหวในใจไม่ได้อยู่ดี เพราะอะไรนะเหรอ เพราะเขาเองก็ตอบตัวเองไม่ได้ เพียงแต่ความรู้สึกของเขามันบอกมาแบบนั้น ไม่ ฉันจะมาที่บริษัททุกวัน ฉันจะมาดูแลงานกับแกบ่อยๆแล้วกันนะ ส่วนแกจะไปที่บริษัทฉัน ฉันก็ไม่ว่า เพราะเราสองคนเป็นหุ้นส่วนกัน อย่าลืมสิ ไอ้กร เอาเป็นว่าเราคุยกันแค่นี้นะ วันหลังค่อยคุยกันใหม่ วันนี้ฉันไม่สะดวก เพราะมีงานต้องทำอีกเยอะ ภาสกรไม่พูดอะไรต่อ เพราะต่อให้เขาพูดอะไรไป ราชันก็จะดึงดันมาที่นี่อยู่ดี อืม ถ้างั้นวันนี้ฉันกลับก่อนแล้วกัน ราชันเอ่ยขึ้น ก่อนจะยันกายลุกขึ้นเต็มความสูง แล้วเดินออกไปจากห้องของภาสกร ภาสกรได้แต่มองตามบาแกรง แล้วถอนหายใจออกมาแรงๆ ราชันเดินออกมาจากห้องภาสกรก็เจอกับโยสิตาที่นั่งอยู่หน้าห้องของภาสกร เธอกำลังนั่งพิมพ์งานพร้อมกับจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ เขาจ้องใบหน้าสวยหวานของเธออยู่นานอย่างลืมตัว ริมฝีปากบางอวบอิ่มที่เขาเคยลิ้มลองนั้น เขารู้ดีว่ามันหอมหวานมากมายแค่ไหน เนื้อตัวของเธอมันยังคงหอมกรุ่นอยู่ในความรู้สึกของเขา และเขาไม่เคยลืมมันลงเลยสักวัน โยสิตาละจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ เพราะเธอมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนจ้องมองเธออยู่ เธอเงยหน้าขึ้นพร้อมกับจ้องหน้าของเขา เธอชักสีหน้าใส่ราชันอย่างไม่พอใจทันที มองอะไร เธอถามเสียงห้วน เออ คือ คือ เธอ เธอสบายดีไหม ฉันสบายดี สบายดีมากด้วย นายไม่ต้องมาอยากรู้เรื่องราวของฉันหรอกนะ เพราะคนอย่างนายมันไม่ได้อยู่ในสายตาของฉันเลย นายมันคนไม่ได้มีค่าอะไรทั้งนั้น ฉันรู้ว่าฉันมันผิด ฉันมันเลว แต่ฉันก็ทำผิดลงไปแล้ว เธอจะไม่ให้อภัยฉันเลยหรือไง ให้ฉันได้ชดใช้ในสิ่งที่ฉันทำกับเธอไว้บ้าง ฉันไม่ต้องการ ให้มันจบจบกันไป เลิกมาวุ่นวายกับฉันสักที มีเรื่องอะไรกัน ภาสกรรีบออกมาจากห้อง เมื่อได้ยินเสียงเอะอะโวยวายทะเลาะกันอยู่หน้าห้อง พนักงานในบริษัทเริ่มมองมาที่คนทั้งสามเป็นตาเดียวกัน ตื่นแล้วมาเผชิญกับความจริง ฉันไม่มีวันให้อภัยกับคนที่ข่มเหงน้ำใจของฉัน และทำร้ายฉันปางตายได้หรอก เพราะความเป็นจริงมันเจ็บปวด ในชีวิตจริง ฉันเชื่อว่าไม่มีใครสามารถทำใจได้ แล้วกลับไปพูดดีๆ กับคนเลวที่เคยทำร้ายตัวเองได้ลงคอ และฉันก็เป็นหนึ่งในคนพวกนั้น โยสิตาพูดจบก็ลุกพรวดพราดขึ้น แต่เธอก็เซไปเพราะรีบร้อนลุกขึ้น เลยทำให้เธอหน้ามืด ภาสกรรีบปรีเข้ามาประคองร่างของหญิงสาวเอาไว้ทันที พิงเป็นอะไรหรือเปล่า พิงลุกเร็วไปหน่อยนะคะ เลยหน้ามืด ขอบคุณนะคะคุณกรณ์ที่ช่วยพิงอีกแล้ว ราชันรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยกับคำพูดของหญิงสาว เขามองภาสกรประคองร่างบางของโยสิตา ทำไมเขาถึงอยากเป็นผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆโยสิตา แทนที่ภาสกร มันเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของเขา ทำไมเขาถึงมีความรู้สึกต่อหญิงสาวมากมายขึ้นทุกวัน แล้วความรู้สึกที่เขาเคยรักลิตาล่ะ มันหายไปไหน มันหายไปแทบไม่เหลือความรู้สึกนั้นไว้เลย แต่ความรู้สึกนั้นมันกลับเกิดขึ้นกับหญิงสาวตรงหน้าของเขามากมายเหลือเกิน จบตอนที่เก้า ตกลงเป็นแฟน ในนิยายเสียงเรื่อง บทรัก บทลงทัณฑ์ อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ